เอาก่อนนะพร ฟังโอวาทตามสมควร ในโลกนี้ มีมนุษย์อยู่เป็นอันมาก 7,000 กว่าล้าน ถ้าเผื่อว่า มีความรู้วิชาการ วิชาชีพอย่างเดียวแล้ว เรื่องของเจตนาในจิตใจของแต่ละคน ก็มีโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้าง เป็นธรรมดา ถ้าไม่มีนักบวช คอยมา ชี้แจงแสดงบุญโทษแล้ว คนในโลกนี้ ก็จะมี การเปรียบเบียนกัน โลภมาก โกรธมาก ไม่รู้ตามความจริงก็จะหลงมาก แต่ว่า ในโลกนี้ เขาก็มี เห็นว่า ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้ว ปัญหาจะมาก จะมีฤทธิชีพไร เป็นดาบทต่างๆได้มีการ บำเพ็ญ ภาวนา ชี้แจงให้ชาวโลก ค่อยมีศีลธรรมกันบ้าง ทั้งอินเดีย ก็มีศาสนาพราหมณ์ ตอนหลังมาเป็นฮินดู ทั้งโลกก็มีศาสนาคริสต์ โลกกลางก็มีศาสนาอิสลาม ทางอินเดียเราก็มีพุทธ เป็นศาสนาต่างๆช่วยกันสอนศาสนา ทางอินเดียก็ จะมีวิหาร ทางคริสต์ก็มีโบสถ์ ที่สร้างเป็นตัวเรา ทางพุทธเรา ก็มีชื่อวัด ก็เป็นเรื่องแปลกว่า วัดนี้ บางคนเห็นเป็นสถานที่ เช่นเดียวกับตัวเราเช่นเดียวกับ วิหารวิโบสถ์ แต่ความหมาย นอกจากเรื่องวัดสถานที่แล้ว วัดความจริงความหมายแปลว่าประเมินผล ทางโลกเขาวัดด้วยการศึกษา ด้วยอาชีพฐานะ แต่หน้าที่สถานศักดิ์ แต่ว่าทางศาสนานั้น ทางพระวัดกันด้วย มาพ้นคนโทษ ว่าถ้าโลภมากโกรธมากหลงมาก จิตใจก็จะเศร้าหมองขุ่นมัววุ่นวาย ทางพุทธยังให้วัด โดยการให้มีทาน จิตสูงเหนือโลภะ มีรักษาศีล จิตสูงเหนือโทสะ มีภาวนา จิตสูงเหนือ โมหะ อย่างนี้แล้ว ผู้ใดที่มาให้ทานศีลภาวนา ปัญหาชีวิตจะน้อยลง ความทุกข์ก็น้อยลง ความสุขก็สูงขึ้น ทางนี้อื่นแล้วไปแค่สวรรค์แค่พวกโลก พุทธเจ้าของเรา ทรงเป็นพระพรหมจรรย์ตรัสรู้ จนถึงมรรคผลนิพพาน ถือว่า ความทุกข์หลายนั้น เกิดจากโลภมากโกรธมากหลงมาก ต้องการมีความสุขก็เรียกว่าลดโลภลดโกรธหลง จะมีการให้ทานสถานที่ภาวนา ถ้าเรา อยู่ในวัดวาว่าแล้ว เป็นพระเป็นเณร ถึงเณรเณรถึงเจ็ดพระถึง207ก็เป็นเรื่องที่ว่า ฝึก เพื่อให้รู้ ประโยชน์ของ การพัฒนาจิตใจ เรามีศีลมีธรรมสูงขึ้น แต่เมื่อสึกไปแล้ว ก็กลับไปเป็นชาวบ้านเป็นการหัด มีศีลห้า เพียงห้าข้อนี้ ถ้ารักษาได้ มีเมตตาไม่ได้ไม่ขาดตัดชีวิต มีกรุณาช่วยเหลือไม่คดโกงใคร แล้วก็มี การ มีคู่ครองก็ไม่ล่วงเกินคู่ของผู้อื่น มีสัจจะไม่ล่วงใคร แล้วก็เว้น ดื่มสุรายาเมา ยาบ้ายาบ้าต่าง ปัญหาที่จะน้อยลง ดังนั้น แม้ว่าเราสึกไปก็ตาม อย่างน้อยตาถึงหน้าได้ แล้วก็ มีคุณธรรมประกอบ มีเมตตามีกรุณา มีมุทิตาอุเบกขา นอกนั้นแล้ว ในวันนี้ เขามีสอนธรรมะ ทาง โลกของธรรม เมื่อสึกไปแล้ว พระเจ้าให้ธรรมะไว้สี่ข้อ เพื่อคำว่าธรรม เรียกว่า สัจจะธรรมะขันติจาคะ สี่ตัวนี้ ถ้าเป็นชาวบ้านแล้ว รักษา พระธรรมได้แล้ว ก็จะมีการเจริญก้าวหน้า ทางชีวิต สัจจะธรรมะเรื่องอริยะ เป็นชาวบ้านดีๆต้องมีความจริงใจ ให้รู้จักข่มจิต ผิดถูกอดทนไว้ ไฟเสียหน้าเสมอ สัจจะความจริงใจ ธรรมะความข่มจิต ขันติ อดทน แล้วจาคะเจตนา อย่างน้อยมีคุณธรรมในตัวนี้ ถึงไม่ชาวบ้านชาวดีๆปัญหาชีวิตจะน้อยลงความสุขมากขึ้น นั้นอย่างน้อย เราโบสถ์นี้ ก็จะมี การได้รับ อบรม ทางด้านคำสอนปริยัติ มีการฝึกปฏิบัติ แล้วก็ ความสุขมากกว่าชาวบ้าน แม้สึกไปแล้ว ก็มีศีล มีสมาธิปัญญาตามสมควร ที่ข้อนี้ เรียกว่า มีพระธรรม แต่อย่างหนึ่ง เราเรียน ปริยัตินั้น ก็จะมีหนังสือ ที่เป็นคู่มือ เรียกว่า นวกวาท ถ้าเราไม่มี ที่ร้านขายหนังสือ ตรงข้ามวัดดอนเวศ ร้านขายหนังสือมหากุศลอะไร เป็นหนังสือพระเป็นธรรมะแยะ ร้านเล่มที่ก่อนนี้ ผู้ใดมีไว้ เป็นคู่มือ ช่วยเรามีหลัก ในความมืดมากมาย ฉะนั้น เรื่องของคนเรานั้น สำคัญที่ ความรู้ความเข้าใจ เมื่อกลับจากวัดไปแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าทิ้งธรรมะแต่เดียว อะไรที่พอที่จะทำได้ก็ทำไป อย่างนี้แล้ว การบวชเราก็จะเป็นคน ได้กำไรชีวิตยิ่งกว่าคนทั่วไป อันนั้นก็ฝาก คำแนะนำไว้ เล็กน้อย ที่เราคารวะธรรม หรือเรื่องนวกวาท รักษาศีล ก็จะมีความสุข ยิ่งขึ้นไป ต่อไปนี้เราก็ ตั้งใจกรวดน้ำ แผ่กุศลไปยัง ปู่ย่าตายาย มารดาบิดาครูบาอาจารย์ เทพรักษ์ พุทธภัย แล้วก็รับพรพระ เพื่อความสุขต่อไป ยะถาวาริวังอาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังมติตังตุมหังคิปเมวะตเมตโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโตปนะระโตยะถา มณิโชติระโต ยะถา เววาดาตุรัมนะ โอ เวนะ นานุ เน ภาวะ กัน
สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิ สนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง
รัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา ทุกขโรคาพยาเวลา
โลกานา
ตุ
วะ
ปัตตวา
อา เนกา
อันตรายาปิ
เว
วินัสสันตุอเสสโต
นั อายา
สิทธิ
นรังลาภะ โนเตภะ
ภะยังสุขังพลัง
เอ
ริอายุ
ตวันโนยะ โสกังมุ
ติสยัสสวา
รา
ตาวาสาตายุจา
เทว
สิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโส ภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สดาโส ทิ ภ วันตุเต
อายันโต
โพธิยาโมเลสักยานัง นันทิวัฒโน เอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโต ปโม ทติสุนังขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ทิตังสุขโนสุมโหโตจตุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินังปทากินังนิกัตวานลพันตันเท ทา ทังคิเน
อืม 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 อืม
ลูกสาวก็ได้